สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อ มากินเຂົ້າปุ้น มากินเຂົ້าปุ้นนำกันเด้อ หายไปนาน มากินเຂົ້าปุ้นเด้อจ้า ดำนาแล้วบ่ ดำนาแล้วจ้า สบายดี เป็นตาแซ่บ มากินนำกันเด้อ สบายดี MOUKDA สบายดีเด้อ มากินเຂົ້າปุ้นนำกันเด้อจ้า อันนี้จะเป็นขนมจีนน้ำยาเนาะ สวัสดีค่ะ เฟซบุ๊กหนูถูกบล็อกไปแล้วค่ะ โดนเมตาบล็อกไป กำลังกู้อยู่ค่ะ แต่ไม่รู้จะกู้ได้หรือเปล่าเนาะ ใครที่ติดตามหนูทางเฟซนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเฟซบุ๊กไม่ได้ใช้งานแล้ว ไม่รู้ว่าจะกู้ได้หรือเปล่าตอนนี้ มากินข้าวปุ้นด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์ให้น้องมุกด้วยนะคะ <coughs> กดไลค์ให้น้องมุกด้วยนะคะ เป็นตาแซ่บเนาะ สบายดีมุกดา สบายดีจ้า สบายดี 24 คน มีตีนไก่ด้วย อัจฉรินวิ่งวนขอบคุณค่ะ มากินขนมจีนน้ำยาด้วยกันค่ะ สวัสดี 30 คนนะคะ ขออนุญาตใช้มือเนาะ วันนี้พักงานค่ะ สวัสดี 28 คนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูน้องนะคะ กินข้าวปุ้นจ้า มากินนำกันเด้อ 30 คนกดแชร์ให้น้องมุกได้เด้อจ้า อันนี้น้องมุกพักงานค่ะ ก็เลยได้มาไลฟ์สด ฝามันอยู่ตรงไหนวะ สวัสดีครับสาว ลืมชื่อแล้วครับ ชื่อมุกดาค่ะ ทำไมลืมกันเร็วจังล่ะคะ อย่าเพิ่งลืมกันสิคะ น้องยังไม่ได้ พูดชื่อเลย จะลืมกันแล้วเหรอคะ โอ้ปวดท้อง โอ้ยจะบ้า ยังทำงานอ่านข่าวอยู่ เหรอ ใช่แล้วค่ะ ร้อน ร้อนมาก ยังทำงานอ่านข่าวอยู่ค่ะ วันนี้พักงานเช้าค่ะ แลงๆ เข้าไปค่ะ 30 คน วันนี้น่ารักมากๆ เลย ขอบคุณค่ะ <coughs> ขอบคุณมากๆ ค่ะ อุ๊ย 28 คนเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้ง 28 คนนะคะ ฝนตกค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าที่บ้านทุกคนฝนตกไหมคะ อยู่ที่ลาวฝนตกค่ะ ไหนเอ่ย ใครอยู่ที่ แม่นไผอยู่อุดรแด่บ่ แม่นไผอยู่ที่เมืองอุดรแด่บ่ คอมเมนต์บอก MOUKDA แด่ MOUKDA อยากสิถามแบบ ว่าอยู่อุดรเพิ่นมีอิหยังแด่ แบบ ບ່ອນຫຼິ້ນບ່ອນเที่ยวหั้นนะ คันว่าแล้วเวียกแล้วก็สิไปพักผ่อนอยู่อุดร วันนี้น่าฮักหลาย 28 คน อยู่จังหวัดใดกันแด่จ้า ทั้ง 28 คนนะจ๊ะ ทั้ง 28 คนอยู่จังหวัดใดกันแด่น้อ น่ารัก ขอบคุณค่ะ ຂອບໃຈเด้อจ้า <coughs> ขอบคุณหลายๆ จ้า ทักทาย แผนบัวแดง แผนบัวแดง ขอบใจหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดของ MOUKDA วันนี้น่ารักมากๆเลย ขอบคุณค่ะ ขอบใจหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดของ MOUKDA เด้อจ้าในมื้อนี้ อู้ 38 คน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ MOUKDA แด่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ MOUKDA แด่เด้อจ้า กดไลค์แล้วก็กดแชร์ออกไปให้ MOUKDA แด่เด้อ ทั้ง 28 คนเนาะ แล้วก็ 25 คนเนาะ กดไลค์ให้ MOUKDA ก่อนเด้อจ้า กดไลค์ให้ MOUKDA ก่อนเด้อจ้า ทั้ง 25 คน ทักทาย ทักทายสบายดีจ้า ทักทายสบายดีเด้อ วันนี้น่ารักมากๆเลย เพิ่นว่า โอ้ ขอบใจหลายๆ น่าฮัก เจ้าบ่ฮักเนาะ ทอง STV สบายดีเด้อ สบายดี 45 คนเนาะ ทักทายสบายดี มื้อนี้มาไลฟ์สดลมกันม่วนๆกันเนาะ เพราะว่ามื้อนี้อากาศฝนตกเนาะ อยู่ที่ สปป.ลาว อยู่ที่เวียงจันทน์มีฝนตกเป็นเล็กน้อยเด้อจ้า อยู่ที่ สปป.ลาว อยู่ที่เวียงจันทน์เนาะ ฝนตกเป็นเล็กน้อยเนาะ บ่แม่นเล็กน้อยละ ฝนตกหลาย <laughs> ทักทายสบายดีทุกคนที่เข้ามาทั้ง 30 คนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็โอ้ลมทักทายกันเด้อจ้า บ่ฮู้ว่าอยู่ในนี้มีไผอยู่จังหวัดอุดรธานีแด่จ้า บ่ฮู้ว่าอยู่ในนี้มีไผอยู่จังหวัดอุดรธานีแด่บ่จ้า น้องสวยน่ารัก ขอบคุณค่ะคุณสดใส สบายดีเด้อ คุณสดใสเด้อ สบายดี ทักทายสบายดีอ้ายบุญเสิร์ชเนาะ ทักทายสบายดีอ้ายบุญเสิร์ชเด้อ สบายดีอ้ายบุญเสิร์ชก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ทักทายสบายดีหมดสู่ผู้สู่คนที่ว่าเข้ามา ณ ปัจจุบันนี้ เป็นจั่งใดแน่ อากาศอยู่ทางนั้นฝนตกบ่ คุณนวรัตน์เนาะ สบายดี สวัสดีครับ MOUKDA สาวเชียงขวาง เพิ่นว่า สบายดีเด้อ คุณนวรัตน์เนาะ ทักทายสบายดีคุณนวรัตน์เด้อ คุณนวรัตน์เนาะ สวัสดีครับ เพิ่นว่า ทักทายสบายดีคุณนวรัตน์ก็แล้วกันเด้อ ทักทายสบายดีคุณนวรัตน์ที่เข้ามา ณ ปัจจุบันนี้นะ คุณนวรัตน์เนาะ <laughs> ແລ້ວກໍທັກทายสบายดีทุกคนกันเด้อทุกคน โบกมือกันเข้ามาเนาะ ເປັນຈັ່ງໃດກັນແດ່ອາກາດຕອນນີ້ເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຕອນນີ້ກໍຄືຝົນຕົກຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າຈົນຮອດຕອນນີ້ເນາະ ຍັງມີຝົນຕົກຢູ່ ຍິບໆຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຕົກຫຼາຍປານນັ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ກໍຍັງມີຝົນຕົກຢູ່ນັ້ນເອງເດີພີ່ນ້ອງ. ຊິຖ້າອ່ານຄອມເມັນເນາະ. ດົນໆຊິໄດ້ພັກວຽກ ຊິໄດ້ມາໄລຟ໌ສົດເນາະ. เที่ยงแล้วทานข้าวยังครับ ໂດຍ ນ້ອງກິນແລ້ວເດີເນາະ ນ້ອງກິນແລ້ວເດີ ອ້າຍນະວະລັດເນາະ ຫາກະກິນເປັນເຂົ້າປຸ້ນເມື່ອກີ້ເນາະ ຂະໜົມຈີນ ເມື່ອກີ້ຫາກະກິນໄປເນາະ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງແມ່ນບໍ່? ปั๊มนุ สวัสดีครับคนน่ารัก สวัสดีค่ะน้องน่ารัก ขอบคุณค่ะ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີເນາະ ທັງພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຢູ່ໃນນີ້ມີຄົນຕ່າງປະເທດ ຢູ່ຕ່າງປະເທດນຳບໍ່ ຫຼືວ່າຢູ່ແຕ່ຝັ່ງລາວແລ້ວກໍຝັ່ງໄທເນາະ ທັກทายกันเข้ามาเด้อ สดใสน้องน่ารัก <laughs> ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ 38 คน ກົດໄລໃຫ້ MOUKDA ແດ່ ກົດໄລໃຫ້ MOUKDA ກົດແຊອອກໄປໃຫ້ MOUKDA ແດ່ເດີ. คุณพิจิตร มหาสารคามแล้งมาหลายมื้อแล้วเด้อ. ມະຫາສາລະຄາມແລ້ງມາຫຼາຍມື້ແລ້ວເນາະ ຝົນບໍ່ຕົກແມ່ນບໍ່? ຝົນບໍ່ຕົກແມ່ນບໍ່ ມະຫາສາລະຄາມ? มีแฟนยังครับ ຍັງບໍ່ມີເດີຈ້າ ຍັງບໍ່ມີເດີຈ້າເດີ. ມະຫາສາລະຄາມແລ້ງຫຼາຍເພິ່ນວ່າ <laughs> จากทหารเขมรครับ ໂອ້ ທຸກຄົນເອີຍ ເມື່ອກີ້ນະ ກໍຄືໂທລະສັບມັນຂຶ້ນວ່າມັນຮ້ອນນະທຸກຄົນ. ຈັກໄປເຮັດແນວໃດໃຫ້ໂທລະສັບມັນຂຶ້ນວ່າຮ້ອນເນາະ.